ครับผมมาพบกันในคลิปแนวทางนิเคอิภาคบ่ายนะครับ ประจำวันพฤหัสที่ 13 เมษายนนะครับสำหรับเมื่อเช้าจับลบขึ้นบวกนะครับ ต้องขออภัยที่ตัวรูดไม่เอา 7 ไปเอา 3 แทนครับ เอ๊ะผมก็แปลกใจเหมือนกัน พอนอกใจ 7 ปุ๊บ 7 มาดีนะพูดถึงนะแต่เมื่อเช้าขาเจาะรอดไปนะครับ ที่จริงอีกคู่ที่เล็งไว้ก็คือ 3797 เอ้ย7397ดันไปเลือก 33 อีกก็เลยทิ้ง 3797 ไปยังไงก็จะได้เจาะทั้งบนล่างครับ แต่เมื่อเช้าเจาะ 67 ไปนะครับลุ้นกันต่อบ่ายครับ ผมทันตัวเปิดบ่ายที่บวกครับ 27505 ครับ 27505 หน้าที่ขนาดผมคิดเขายังอยู่ที่บวกก็เลยจับที่บวกนะครับ ถ้าลงลบเบาๆนะครับสำหรับเปิดบ่ายเปิดเช้าปิดเช้า เลขเหลือ 2 ตัวครับ 3 กับ 4 4 กับ 3 ครับ 3 กับ 4 4 กับ 3 บ่าย 3 เดินดีมากครับ และส่วนมาก 3 จะไปหลัก 10 ครับ และเลขเหลือทุกวันที่ผ่านมา 3 วันเตือนมาทุกวันว่าเลขเหลือยังน้อย มาอย่างน้อย 1 ตัวทุกวันครับ ซึ่งวันนี้เลขเหลืออยู่แค่ 2 ตัวโอกาสมา 3 อ่ะ 4 มาเป็นไปได้ครับ ส่วนตัวผม 3 เดือนดีมาก ผมก็เลยจับที่ 3 นะครับ และเมื่อวันจันทร์ถ้าใครสังเกตดูดีครับ 6 7 ปิด 6 7 เช้าตาม 6 6 3 5 3 5 สวยครับ ผมชอบ 3 ครับเนาะขาลูกขาวิ่งจัด 3 ครับ ตาม 3 ไปอีกรอบด้วยกันนะครับ 3 6 6 6 ครับ พิกัดจะไม่ได้จับนะครับ เน้นไปที่ 3 หลัก 10 บนล่างผมว่าน่าจะมีหน้ามาครับ 0737 ครับ ก็เป็นคู่ที่ผมดูตามตารางและผมชอบมานะครับ 0535 ครับ แล้วก็ตัวของเขาเองครับ 4334 เลขเหลือครับ 4334 ผมไม่ได้พิมพ์นะครับ100มัด8ครับ100มัด8และ 3 วันที่ผ่านมาถ้าใครสังเกตดู3วันบ่ายที่ผ่านมา เบิ้ลหน้ามั่งเบิ้ลเอาง่ายคือสังเกตคือเบิ้ลเกือบทุกวันอะวันจันทร์เบิ้ล66วันอังคารเบิ้ลหน้า33วันพุธเบิ้ล33นะครับใครชอบเล่นเบิ้ลหามเหมาะสำหรับคนชอบเล่น3ตัวลองดูได้นะครับ ฟังผมเสร็จแล้วลองไปวิเคราะห์ตามนะครับ อย่าลืมนะครับ ผมวางเป็นแนวทางให้ท่านและท่านไปต่อยอดเอา หรือทำเอ้ยไม่เอาไม่อยากคิดมากก็ลองตามชุดนี้ดูก็ได้ครับ อย่าลืมนะครับ 3 4 ด้วยนะครับ 3 ตัวครับ 8 3 6 8 0 7 8 0 5 8 8 6 8 6 6 8 3 7 8 3 5 แล้วก็ 8 3 4 ครับ ก็เดี๋ยวเจอที่หุ้นบ่ายนะครับผม